ขอให้โชคดี
ปทุมธานี
แผลกูแห้งแล้วไอ้สัตว์ เล็บยาวไหมโอเคไม่ยาวไอ้สัตว์ กูต้องดูแล้วเวลาเล็บยาวปะ ดมจะดมแป๊บนึงเลย ไม่ต้องดมแล้วหาไม่เจอ อ๋ออยู่นี่ รอบสี่แล้วนะไอ้สัตว์ มา หลับตาห้ามลืมเด็ดขาดไว้เกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสเวเลยอนายันโตอนายันโตเวสะภุสะเวสะภุสะออกมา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 ไอ้ผีออกมาออกมา ออกมาออกมาโอ้โหออกมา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 ออกแล้วดึกติดเบ็ดแล้วออกมาออกมาเอื้อซาจับไว้สักขะทอวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังสักขะกูเห็นกะลีเจนซี่เนี่ยตีเบาๆไอ้สัตว์สักขะทอวุฒทัง จะออกไม่ออกอีฮา มึงเอามึงคุยกับกูมั่งอะมึงจะเอาอะไรกับมัน มึงว่ามาดิเอ้ยมึงมาจากไหนฝั่งที่ไหน มึงมาจากไส มึงมาจากไส มาจากบ้านใดพูดมาเร็ว เหมือนอุตส่าห์ให้ลีกูนะไอ้เหี้ย เร็วเฮ้ยสักขะทอวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังสักขะทอวุฒทังสักขะทอวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังสักขะทอวุฒทัง มาจากไหน จะออกไม่ออก สี่ครั้งแล้วคราวนี้เอาจริงแล้ว ฮะ มึงมาจากไหน ใครใช้มา มึงยอมยัง กลัวแล้วก็ไปสิอีเวน นี่สี่แล้วนะเฮียจะแพทริกแล้วไอ้แพทริกไปแล้วด้วยสัตว์ สามไปแล้วเนี่ยครั้งที่สี่แล้วเนี่ยฮะ หืม ไป ออกเถอะอีหอคักสักขะทาวุฒทังสักขะทาวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังสักขะทาวุฒทังไปสักขะทาวุฒทังสักขะทาวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังไป สักขะทาวุฒทังสักขะทาออกมาจากร่างเขาซะ เวลาของมึงหมดแล้วสักขะทาวุฒไปสักขะทาวุฒออกซะสักขะทาวุฒทัง สักขะทาวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังสักขะทาวุฒทังไป เดี๋ยวนี้กูไม่ปล่อยแล้วนะไปเข็ดยังฮะ ไปร้องดังๆหน่อยเหรอ ดังอีก ไปซะอีหอกหักพระแสงของเขา ไปซะสักขะทายกขาขึ้นมา ยกขาขึ้นมา มาใกล้หน่อยผีปีศาจ ไป ไปซะ ออกไป ไป ออกไม่ออกจ้ะผี ไป เออไป ออกซะ เออ ออกไม่ออก ไป แทงเหมือนไม้แทงเหมือนแทงลูกชิ้นน่ะเสียบ เอ้ยแหมเสียงไพเราะเพราะพริ้ง กรีดร้องด้วยความหวาดกลัวสิ ร้องออกมาให้นรกได้ยินสิ ร้องอีกเขาจะได้รู้มาอยู่ที่นี่ไง ร้องมาอีก ร้องมาอีก ร้องด้วยความหวาดกลัวและทรมาน ร้องให้นรกได้ยินแล้วมารับตัวไปถูก ร้องดังๆดังอีก ดังดัง ดังอีก ไป เฮ้ย ที่อื่นไม่รู้ไอ้สัตว์ที่นี่กูเฟลสุดไอ้ผี ไป เป็นไงล่ะมึง4 ครั้งแล้วนะไอ้เหี้ย กูไว้ไม่ได้แล้วไปพิพากษากรรมในนรกนู่นมึง ไป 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 ไปเลย ไป เออ เอ้ยเป็นไงมึงก็มึงดื้อไอ้เหี้ยครั้งที่4แล้ว มึงดื้ออ่ะ เจแว่นนี่มองด้วยความสงสัยไอ้เหี้ยว่าเป็นไงวะไอ้เหี้ย ถ้าโดนคุณใส่ได้รู้ เอ้ย หวาดกลัวหวาดกลัวสิ เห็นแกเล่านะกูเลยไม่ตี <laughs> ไป เป็นไงล่ะฮะ ไปเห็นไงล่ะมึงยอมกูยัง ไป ไป ไอ้ผี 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 ยอมลงนรกหรือยัง นี่เอาจริงนะเนี่ย ไป ไปซะ ไป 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 ออกไปเดี๋ยวนี้ กูไม่รู้ไอ้เหี้ยมาจากไหนกูไม่เคยสนที่มามึงหรอก กูรู้แต่ที่ไปมึงไอ้เหี้ย ไป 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 เป็นไงล่ะ ครั้งที่สี่แล้วไงเหี้ย โอ้ย ใครบอกวันนี้โชคดีมากเลยเหี้ย กูมีเวลาสบาย นี่ โอ้ยเหรอ เป็นไงล่ะโอ้โห โอ้โหมันจะถีบหน้ากูเลย ออกไป เข็ดยัง กลับนรกได้ยัง กูว่านรกมันน่ากลัวก็จริงนะเว้ย เป็นไง วันนี้กูใจเย็นนะวันนี้ เอาคุยแล้วเหรอ ทำไมออกไม่ได้บอกมาฝังอยู่ที่ไหน มึงฝังอยู่ที่ไหนแล้วมึงอยู่ตรงไหนให้ลูกเขาไปทำถูกอยู่ตรงไหนของบ้าน อยู่ตรงไหนของที่ไหน มึงอยู่ตรงไหนมึงบอกไหม มึงซ่อนอยู่ตรงไหน เขาฝังเขาเก็บไว้ที่ไหน ว่าไหม คุยกันเนี่ย เขาฝังที่ไหน บอกไหม มึงอยู่ตรงไหนมึงเป็นอะไรกับมันมึงมาได้ยังไง มึงไม่บอกกูก็จี้อยู่เงี้ย หรือว่ากูมีเวลาไง พูดได้ยังไอ้ผี มึงออกไม่ได้เนี่ยมันออกได้อยู่มึงอยู่ตรงไหนดีกว่า มึงมายังไงดีกว่า พูดได้ยัง พูดได้ยังทำไมพูดอีกเอ้า พูดยัง พูดมาสิ พูดมา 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 ว่าไง บอกยัง มึงวิ่งหนีกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย จิ้มไปกูโดนมึงเนี่ยเอาไง เอาว่ามาเร็ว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  เดี๋ยวคนจับกูเมื่อยหมดแล้วไอ้เหี้ย บอกยัง บอกยัง ไป เฮ้ย ไปยัง มึงปวดอยู่อย่างเงี้ยแหละ มึงปวดอยู่อย่างเงี้ยแหละ บอกมาบอกมา มึงไม่ออกไม่ได้ มึงซ่อนอยู่ตรงไหนจะได้บอกลูกเขามึงลูกมันใช่ไหม เออ บอกเขาเร็ว อยู่ไหนใครทำ ใครทำมา ใครส่งมึงมา ใครส่งมึงมา มึงบอกยังโอ้โหไม่นี่มันต้องแบบต้องรอให้น่วมไอ้เหี้ย ใครส่งมา ใครส่งมา ใครส่งมา
หน้าบ้าน
หน้าบ้าน หน้าบ้าน
หน้าบ้านอีกแล้ว
อีกแล้วไอสัตว์แล้วมันอยู่ตรงไหนมันฝังมันเก็บไว้ตรงไหนมันซ่อนไว้ตรงไหนในบ้านหรืออยู่นอกบ้านบอกมาให้หมด
กระถางต้นไม้
กระถางต้นไม้
ต้นอะไร ต้นอะไร
ต้นอะไร ต้นอะไร กระถางต้นไม้หน้าบ้านต้นอะไร ต้นอะไร กระถางใหญ่ๆหน้าบ้าน เฮ้ยมึงรู้ยังลูก เยอะโอ้ยไอสัตว์ต้นอะไร
เยอะด้วย
ต้นอะไร ต้นอะไร โอ้ดีต้นอะไร
ต้นหูกวาง
ต้นหูกวางรู้ยังอันเนี้ย ต้นหูกวางนะ
เยอะใช่ไหม
อ๋อต้นไม่พูดฮะ
หัวเสือ หัวเสือ
ต้นอะไรนะ
หัวเสือ
หูเสือ มีด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยหูเสือต้นเหี้ยอะไรหูเสือ มึงให้แน่นะไอ้สัตว์ต้นอะไร ต้นอะไร
ต้นหูเสือ ต้นหูเสือสั่งใหญ่ๆนี่ป่ะ
มึงรู้จักไหมต้นหูเสือ โอ้โหไอสัตว์มันยอดแต่มึงอะไรกูก็ไม่รู้สึกไอสัตว์ตอแหลหรอไอ้เหี้ยหูเสือหรืออะไรแน่นะ
ต้นหูกวางพอดี
บ้ามาอ่ะต้นอะไร ต้นอะไร หูเสือจริงเปล่า หูเสือนะ
พี่บอก
เป็นไงอะต้น
พี่บอกหูกวาง หูเสือ มีแล้วเสือมีไหม
มีใช่ไหม ได้ มึงไม่รู้มึง เดี๋ยวไปขุดมาต้นหูเสือนะ แล้วถ้าขุดออกมาแล้วไปนะ ไปเปล่า ไปไหม ไป ไปให้ไป
ร้านหน้าบ้านเขาส่งมาใส่ร้านหน้าบ้านเขา
ต้นหูเสือ
ฝังไว้ตรงนั้นน่ะ
ก็ฟังเดี๋ยวไปเอาออกนะรู้ป่ะ ไปเดี๋ยวกลับไปบ้านเขานะกลับไปแดกคนส่งมาไอ้เหี้ย ต้นหูเสือไปเอาต้นหูเสือนะ หลังๆกูต้องเล่นวิธีแบบ
มันพูดได้
ถามแล้ว คือมันนานไงกูขี้เกียจซักกูเป็นคนไม่ชอบคุย นิสัยกูเนี่ยกูเรียกออกมาต้องคุยบางทีนะ
กระถางมันถางใหญ่ต้นหูเสือ
คือมันเป็นบ้านทาวน์เฮาส์อะครับแล้วตรงข้ามบ้านเขาไม่ชอบไง
อ๋อแต่เขาฟังอยู่ต้นหูเสือ
หูเสือ
ตรงข้ามบ้านเขาก็ปลูกต้นไม้เต็มเลย
เอาบรรลัยแล้วหูเสือนะ
หูเสือ
อยู่ต้นหูเสือนะหนูนะไปขุดออกมานะหูเสือ
ไป search Google ดูได้ต้นหูเสือคือต้นอะไร
อะไรต้นมะเขือเหรอ อ๋อรู้จักค่ะ
อยู่ต้นหูเสือแหละ
ลาบอะไรพวกเนี้ย
อยู่ต้นหูเสือเขาฝังไว้ตรงนั้นไปเอาตรงนั้นมา
ใบยาบเหรอ
เป็นไงวะต้นหูเสือไอ้สัตว์
เนี่ยการเปิดดู